เฮอร์บาไลฟ์ นิวทริชั่น บริษัทโภชนาการชื่อดังระดับโลกนะคะนำโดยคุณสุพจน์กรรมการผู้อำนวยการบริษัท เฮอร์บาไลฟ์ อินเตอร์เนชั่นแนล ไทยแลนด์ จำกัด จัดงานเปิดตัว สอง เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ไฮโปรตีน ไอซ์ คอฟฟี่ ดริงค์ มิกซ์ กับ สอง กลิ่นนะคะ คือคาเฟ่ลาเต้แล้วก็มอคค่า และยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ กับ เฮอร์บาไลฟ์ ยี่สิบสี่ อาร์ เอส โปร ดริงค์ มิกซ์ ช็อกโกแลต เฟลเวอร์ ผลิตภัณฑ์โภชนาการนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของบริษัทนะคะ ไปเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากเภสัชกรหญิง ดรวิภาดานะคะ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายโภชนาการและทะเบียนผลิตภัณฑ์ ร่วมด้วยคุณโยยศวดีนะคะ แบรนด์แอมบาสเดอร์ของ เฮอร์บาไลฟ์ นิวทริชั่น ประเทศไทยเข้าร่วมงาน และร่วมแบ่งปันความรู้ประสบการณ์นะคะ ด้านโภชนาการกับ เฮอร์บาไลฟ์ นิวทริชั่น ภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็จริงๆอย่างที่เรียนไปไปเมื่อเบื้องต้นนะครับวันนี้เราต้องการตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคนะครับซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะหลังจากโควิดนะครับแทนที่จะตอบโจทย์คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเราตอบสองกลุ่มเลยกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่รักการออกกำลังกายนั่นคือที่มาที่ไปในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ เอช ยี่สิบสี่ อาร์ เอส Pro กับกลุ่มที่สองกลุ่มใหญ่มากเลยนะครับก็คือ Coffee Lover นะครับการบริโภคกาแฟไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีแต่สิ่งที่เราไม่อยากได้จากกาแฟมันอาจจะสร้างผลเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้น Herbalife ตัดสินใจในการนำเสนอกาแฟในมุมมองของ Nutrition นะครับด้วยการตอบสนองนี้ให้กับผู้บริโภคทั้งสองกลุ่มครับ
แน่นอนว่าในส่วนการคาดหวังการตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผมคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ผมเชื่อว่า จากนี้ไปสัก หกเจ็ด เดือนเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย นโยบายของบริษัทนะครับเราพูดถึงการทำธุรกิจแบบระยะยาวแบบยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้การตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคทั้งสองกลุ่มครับ ต้องบอกว่ามากนะฮะจริงๆผมจำตัวเลขไม่ได้เรามี research มา ต้องบอกว่าเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างได้ไหมครับเพิ่งจำ research ได้ตัวหนึ่ง รองเท้ากีฬา รองเท้าวิ่ง เป็นดัชนีชี้วัดที่ดีที่สุดนะครับประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการเติบโตของรองเท้ากีฬาโดยเฉพาะรองเท้าวิ่งเนี่ยนะ สูงเป็นพันเปอร์เซ็นต์นะครับในห้วงระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตอิงดัชนีชี้วัดของตัวรองเท้ากีฬาแล้วกันนั่นคือการตอบสนองอันที่สองนะครับ สังคมไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุนะครับ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องซึ่งมีอายุเกิน หกสิบ เนี่ยกลับมาดูต้องดูแลสุขภาพดีกว่าเพราะอยู่ในช่วงของการเกษียณ แต่ก็มีอีกหลายคนอยากจะดูแลสุขภาพตัวเองก่อนเกษียณ นั่นคือที่มาที่ไปเนี่ยด้วยแรงบวกนะผมคิดว่าวันนี้กระแสของการดูแลสุขภาพเนี่ย จะเป็นเทรนด์แล้วไม่ใช่ประเทศไทย ถ้าพูดถึงในระดับโลกมันมี global trend อยู่ประมาณ ห้า เทรนด์
อืม
ผมไม่พูด สี่ เทรนด์นะครับ เทรนด์อันหนึ่งที่ใหญ่สุดเนี่ยเขาพูดถึง health and wellness นี่คืออยู่ในหมวดนี้ก็เรื่องเรื่องของ nutrition นะ
โยว่าโยคือผู้บริโภคจริงเนาะหลังจากที่หลายเดือนได้ลองมาค่ะ อย่างที่โยบอกค่ะว่าการดูแลสุขภาพจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่การออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะโภชนาการสำคัญมากตัวโยให้ความสำคัญถึง เจ็ดสิบสามสิบ เพราะนั้นคือออกกำลังกายหนักแบบโยถ้าไม่ดูแลในเรื่องโภชนาการก็ร่างกายก็ทรุดโทรมเพราะนั้นคือนี่คือจุดหนึ่งที่อยากแนะนำว่าทำไมตัวโปรตีนถึงต้องสำคัญที่จะเข้าไปซ่อมแซมเวลาคุณสูญเสียทั้งกล้ามเนื้อสูญเสียทั้งพลังงาน ก็แนะนำ อาร์ เอส Pro เลยค่ะ
จริงๆ โยนี่ต้องต้องเรียนคือโชคดีกับคนไทยนะครับเขาได้ทานตั้งแต่เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วตอนที่ไปแข่งที่อเมริกา
ใช่ ใช่ทานก่อนคนอื่นเลย
เราออกเราออกผลิตภัณฑ์ที่นู่นพอดีเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ทานทานเสร็จก็ทดลองเรามีแคมป์มี lab athlete เอ่อแลบที่บริการอยู่ที่ แอล เอ โยก็ได้มีโอกาสและสุดท้ายเนี่ยพอรู้ว่าเมืองไทยจะเปิดตัวดีใจมาก
ใช่
ไม่ต้องรอของจากอเมริกาแล้ว
ใช่ไม่ต้องรอแล้วค่ะ <laughs> เร็วมาก Recovery ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าตัวโยออกกำลังกายทุกวัน อย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์งานค่อนข้างเยอะ แล้วก็การแข่งขันที่เข้ามาตลอดเลยค่ะ หลังจากที่แบบเราหยุดหายมาหลายปีใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เริ่มกลับเอาตัวเองเข้าไปสู่สนามซ้อม แล้วก็เตรียมการแข่งขัน เพราะฉะนั้นต้องใช้ร่างกายหนักมาก คืออย่างแรกเลยรู้สึกว่า Recovery ดีขึ้น เวลาเราออกกำลังกายเยอะๆเนี่ย อาการปวดล้ามันจะมาแบบ หนึ่งถึงสาม วันอย่างที่บอกว่าทรมาน แล้วก็ทำให้วันรุ่งขึ้นในการซ้อมของเราบางครั้งก็ประสิทธิภาพลดน้อยลง แต่ อาร์ เอส Pro เนี่ยจะเข้าไปซ่อมแซมทันทีที่เวลาคุณออกกำลังกายเสร็จ พยายามดื่มให้ได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากการออกกำลังกายนะคะ อย่างแรกเลยจะรู้สึกว่านอนสบายขึ้นตื่นมาแล้วอาการปวดล้าเนี่ยลดน้อยลง อันนี้โยให้เลยว่า สองถึงสาม สัปดาห์เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ
รอรอดูคุณคุณโยไหมฮะเพราะว่าเอ่อโปรแกรมคุณโยใกล้จะออกแล้ว
โอ้โห
พูดพูดไม่ได้แต่ว่าต้องบอกว่า
เดือนนี้แหละค่ะ เดือนนี้แหละค่ะ รู้แล้ว
มาทางสายกีฬาโดยตรงที่คุณโยเล่าให้ฟังว่าอะไรนะ
ค่ะ
ในทีมร่วงไปหมดทุกคนเหลือโยคนเดียวเพราะไม่มีตัวช่วย
ใช่ในช่วง ในช่วงระหว่างที่เรากำลังฝึกซ้อมกันเนี่ยค่ะ ก็หลายคนก็บาดเจ็บค่ะ อย่างแรกก็ฝากไปถึงกับทุกกลุ่มคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะเป็นแบบผู้หญิงอย่างโยอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าใครที่สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพและการออกกำลังกายที่ควบคู่กันไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะต้องมีตัวช่วย เราต้องมีตัวที่ซ่อมแซมร่างกายเสมอ ที่ทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยสนุกขึ้น แล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็อย่างในส่วนคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเองก็ต้องดูแลสุขภาพเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโยว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบเข้าไปมีส่วนสำคัญในชีวิตคุณเลยเลยทีเดียวค่ะ ห้ามพลาดค่ะ
ก็ขอบคุณนะฮะต้องขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็อย่างที่เรียนคือ จริงๆเป้าหมายจุดประสงค์บริษัทเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตรงแต่ว่ากับประชาชนคนไทยแต่ว่าคนไทยเราอาจจะหลงลืมแล้วก็อาจจะยุ่งนะครับเยอะมาก ผมอยากจะใช้คำว่าเราเราจะเป็นจุดยืนนะครับ จะเป็นจุดยืนในการที่จะทำทุกวิถีทางให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น คุณหาเงินได้เยอะขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสุขภาพที่ดีขึ้น ผมคิดว่าเราเลือกที่จะเริ่มต้นรวยจากสุขภาพที่ดีก่อน แล้วที่เหลือมันจะตามมานะครับ เดินทางไปกับเฮอร์บาไลฟ์นะครับ ขอบพระคุณครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะผลิตภัณฑ์ Herbalife Nutrition สามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลนะคะรวมไปถึงการสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage ของ Herbalife Thailand Official ได้เลยนะคะ